ผู้ฟังทุกท่าน ในช่วงนี้จากปรารภธรรมะด้วยหัวข้อเรื่องว่าอย่างนี้มันต้องถอน พอเป็นข้อคิดและแนวทางของการศึกษาสัมมาปฏิบัติ ตามหลักเรื่องของการถอน เรื่องของการถอนนี้ เรามักจะได้ยินเพลงที่เขาพูดว่าจังซี่มันต้องถอน ซึ่งเป็นคำพูดเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ติดสุรา เวลาไม่ได้กินสุราก็จะมีอาการคลั่นคล้ามตามร่างกาย แต่ถ้าได้ สุราเข้าไปแล้วก็จะมีอาการ ร่าเริงกระปรี้กระเปร่ากระสับร่างกายจะไม่กระสับกระส่ายทุรนทุราย จึงเป็นคำติดตลาด คำพูด ว่าจังซี่มันต้องถอน แต่ถ้าเราลองย้อนมาดูในเรื่องของ ตามหลักการตามหลักธรรมแล้วเรื่องของการถอนนั้นเป็นเรื่องของภาวะอารมณ์ ที่เราจะต้องเรียนรู้และก็ต้องถอดถอนอารมณ์นั้นให้ถูกต้องถูกที่ถูกทางและถูกเวลา เรื่องของการถอนนั้นอาจจะช้าหรือเร็วก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละบุคคลนั้นเราจะถอดถอนโดยเฉพาะเรื่องของสันดานนะความที่ เก็บอบรมสั่งสมมานานการที่จะถอดถอนออกไปได้นั้นต้องใช้เวลา และต้องใช้สติปัญญาในการถอดถอน เรื่องอย่างนี้มันต้องถอนโดยจะยกพระพุทธภาษิตที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเอาไว้ แก่ ภิกษุทั้งหลายว่าอัปปมาทรตาโหทะ สุจิตตะมนุรักขถะ ทุกขาอุทรทัตตานังปังเกสันโนวะกุญชโร เธอทั้งหลายจงยินดีในความไม่ประมาท จงตามรักษาจิตของตน นะจงถอนตนจากหล่มเหมือนช้างกุญชรที่จมลงในเปลือกตมถอน ตนขึ้นได้ฉะนั้น พระพุทธภาษิตนี้พระองค์ได้ยกเหตุจากการที่ช้างกุญชรหรือช้างมงคล ของพระเจ้าปเสนทิโกศลที่ ได้ไปหากินและได้ตกสระน้ำแล้วก็ไม่สามารถจะยก ขาขึ้นออกจากหล่มได้ตะเกียกตะกายอย่างไรก็ขึ้นไม่ไหวเพราะเรี่ยวแรงหมดเพราะอยู่ในช่วงของแก่ชราแล้ว เป็นเหตุให้ราชบริพารนั้นได้ไปทูลต่อพระเจ้าปเสนทิโกศล พระองค์จึงมีรับสั่งให้นายหัตถาจารย์ มาทำการ ให้ช้างนั้นได้ ยกตนออกจากหล่มเปิกตรงในสระนั้น นายหัตถาจารย์จึงให้พวกนักดนตรีมา มาตี ดีด เสียง บรรเลงในเรื่องของดนตรีการออกรบเพราะว่าช้างมงคลนี้เป็นช้างศึก เมื่อได้ยินเสียงก็เกิดความคึกคะนองจึงสามารถยกตนออกจากหล่มและขึ้นจากสระขึ้นมาบนบกได้ ซึ่งทำให้ภิกษุทั้งหลายได้เห็นเหตุการณ์เช่นนั้นก็นำความนี้มาทูลต่อพระผู้มีพระภาคพระองค์จึงได้ตรัสพระคาถานี้ เป็นเหตุให้ภิกษุทั้งหลายได้ รู้ถึงเรื่องของหลักการถอนตนออกจากหล่ม เหมือนกับช้างกุญชรที่จมลงในเปลือกตนถอนตนขึ้นได้ โดยยกเหตุในเรื่องของจงยินดีในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทคือการได้มีสติไม่พลั้งเผลอไม่หลงมัวเมา จากนั้นก็ให้ตามรักษาจิตของตนเอาไว้ให้ดีเมื่อรักษาจิตตนได้ ก็สามารถที่จะเข้าสู่ของการบรรลุธรรมได้การรักษาจิตตนได้ทุกขณะทุกโอกาสทุกเวลาก็คือการถอนตนนั่นเอง ออกจากเปลือกตมก็คือกิเลสมีราคะโทสะโมหะ การที่ ไม่ประมาท ในกายวาจาและใจ การมีสติการระลึกตัวการมีสัมปชัญญะความรู้สึก รู้สึกตัวทั่วตลอดในการ เดินยืนนั่งนอนการเคลื่อนไหวคู้เหยียด กินดื่มพูดคิดเหล่านี้ก็อาศัยว่า มีสติกับสัมปชัญญะเป็นอุปการะของการตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เมื่อ ไม่ประมาทก็จะสามารถที่จะ รักษาจิตของตนในการที่จะประคับประคองตนได้ ทุกเวลาทุกยามทุกขณะทุกโอกาส เวลาตาได้เห็นรูปรักษาจิตได้ ไม่ยินดีในรูปเป็นต้น สิ่งนี้ก็จะทำให้บุคคลผู้ไม่ประมาทตามรักษาจิตอยู่ ก็ได้ถอนตนออกจากหล่มเปลือกตมก็คือกิเลสต่างๆก็จะมาไม่มา รังควานให้เกิดการดิ้นรนไปตามอารมณ์ของกิเลสที่พาไป ที่จิตนั้น หมกมุ่นอยู่ ขัดข้องอยู่เหมือนช้างกุญชรที่จมลงในเปลือกตม ถอนตนขึ้นได้ฉะนั้น การจะถอนตนขึ้นได้อย่างนี้มันต้องถอนคือถอนอะไรถอนกาย นอกบอก รั้วครอบหัวอยู่ถอนความรู้ขู่ข่มชื่นชมตน ถอนลบหลู่ผู้ให้กำไรตนถอนจ้องผลคนด้อยซ้ำพลอยบิน ถอนรักโกรธโฉดชั่วทุ่นทั่วมีถอนตระหนี่ถี่เหนียวยักเขี้ยวสิ้น ถอนใจ คืน ยื่นทน ขจัดมลทิน ถอนทั้งสิ้นรินใจไม่ประมาทเอ่ย ถอน กายออกบอก นอกรั้วครอบหัวอยู่ ถอนกาย ออกนอกรั้วครอบหัวอยู่หมายความว่าการที่เราถอนกายก็คือ มองกายของตนนั้น ในลักษณะของการเป็นธาตุธาตุดินน้ำไฟลมผสมสังขารจึงก่อการเป็นร่างกายกันขึ้นมา ลักษณะของการที่เรามองกรอบของกายที่แยกออกเป็นธาตุดินคือดินน้ำคือน้ำไฟคือไฟลมคือลม ส่วนที่เป็นของเข้มแข็งก็คือดินส่วนที่เป็นของเหลวก็คือน้ำส่วนที่ มีการพัด พัดขึ้นพัดลงพัดไปตามทั่วสรรพางกาย หรือ มีความเร่าร้อนเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็คือเป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุเมื่อแยกธาตุออกแล้วไม่มีคำว่ากายเปรียบเหมือนกับรถ ที่เรามองภาพรวมว่าเป็นรถยี่ห้อนั้น รถลักษณะเช่นนั้นสีนั้นแบบนั้น วิ่งเร็วช้าก็ตาม แต่เมื่อแยกส่วนประกอบของรถเป็นอะไรต่างๆเราก็ไม่สามารถเรียกรถว่าเราก็จะเรียกเป็นชิ้นสัดส่วนไปเหมือนกับร่างกายแยกสัดส่วนออกไป ก็ไม่สามารถเรียกร่างกายเป็นตัวเป็นตนได้ไม่ สามารถที่จะ เฉพาะเจาะจงว่าอันนั้นเป็นของเราซึ่งสิ่งเหล่านี้เองก็ ทำให้เมื่อเราได้ถอน กายออก นอกนอกรั้วใน เชิงลักษณะที่เป็นสิ่งสมมุติให้เป็นความจริงอันสูงสุดก็คือ แยกส่วนออกเป็นธาตุต่างๆว่ากายนี้เป็นสิ่งที่ ประชุมมาแล้วก็มีการแตกสลายไปเป็นธรรมดาเหมือนกับภาชนะดิน ภาชนะดิน ที่ถูกนายช่างได้ประดิษฐ์ประดอยประดับประดาขึ้นมาเป็นภาชนะอันสวยงามเมื่อการเวลา นะ ทำให้ภาชนะนั้นก็เศร้าหมองลงและก็ทำพลาดตกก็จะตกแตกแยกออกเป็นสัดส่วนไม่สามารถที่จะนำมาประกอบได้ ร่างกายเมื่อถูกแยกธาตุสลายออกไปไม่สามารถที่จะประกอบได้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้เที่ยง ต่อความจริงที่เราคิดว่าสิ่งนั้นเป็นของเรา เป็นของสูญเปล่าเหมือนกับต้นไม้ที่ถูกตัดขาดแล้วก็รอแต่วันผุเปื่อยเน่าไปตามกาลเวลาหาประโยชน์ไม่ได้ สิ่งนี้ก็ ทำให้เราได้ถอนออกจากการครอบหัวว่า เรา รักกายถนอมกายสักเพียงใดแต่กายก็ยังเนรคุณต่อตนเสมอ ในการที่จะให้ความ สิ่งน่าเกลียด น่าสะอิดสะเอียนต่างๆออกมาทุกวัน จากช่องทวารต่างๆทางตาทางหูทางจมูกทางปากทางส่วนของร่างกายทุกส่วนนั้น ก็ถอนกายออกนอกบอก นอกรั้วครอบหัวอยู่ถอนความรู้ขู่ข่มชื่นชมตน บางครั้งเราหลงตัวหลงตนคิดว่าการมีความรู้แล้วจะเหนือผู้อื่น ก็ชอบนำความรู้ไปขู่ข่มผู้อื่นแล้วก็ชื่นชมตนยกตนเป็นแบบอย่างยกตน ในลักษณะว่าดีกว่าเขา ซึ่งสิ่งนี้ก็ไม่ควรทำอย่างยิ่งว่ายิ่งมีความรู้เราต้องอ่อนน้อมถ่อมตน ต้องเป็นผู้ให้ต้องเป็นผู้แนะนำประโยชน์ในสิ่งที่ควรกับบุคคลที่ เหมาะสมที่จะแนะนำประโยชน์ให้ สิ่งนี้ก็ เราสามารถที่จะถอนในเรื่องของอัตตาตัวตนหรือว่ามีมานะคือความถือตัวว่าดีกว่าเขา นะเสมอเขาเลวกว่าเขาก็ตาม และการชื่นชมตนนี้ไม่ควรยิ่งที่จะชื่นชมตนควรให้ผู้อื่นเขาชื่นชมมากกว่าที่จะดีกว่าเรามาชื่นชมตนโดยที่คนอื่นเขายังมองไม่เห็นว่าไอ้ความดีที่เรามีหรือสิ่งที่เราควรจะชื่นชมตนนั้นเป็นอย่างไรควรให้ผู้อื่นชมมากกว่าแต่คนที่หลงชมตนก็คือ ไม่สามารถถอนความเป็น ตัวตนก็คือมีมานะและก็ทิฏฐิความเห็นเหล่านี้ออกก็ต้องถอนออก ก็มี การประพฤติในเรื่องของกายอ่อนน้อมวจีอ่อนหวานใจอ่อนโยนถอนลบหลู่ผู้ให้กำไรตน ถอนการลบหลู่ในเชิงการ ไม่เห็นหัวคู่อื่นในลักษณะของการที่บุคคลนั้น เคยมีในการคิดช่วยเหลือเกื้อกูลด้านใดด้านหนึ่งแม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยก็ตามแต่สิ่งนั้นก็เป็นการต่อยอด ความสำเร็จให้แก่ตน การถอนลบหลู่ต่อผู้ให้โดยเฉพาะบิดามารดาท่านก็ถือว่าเป็นผู้ให้กำเนิดเกิดมาอุ้มไม่เมื่อยเหนื่อยไม่พักรักไม่ลวงห่วงไม่หายใจไม่คิดผิดไม่แค้นตายแทนลูกได้ไม่ควรที่จะลบหลู่คุณท่านแต่ควรที่จะรู้คุณทดแทนคุณท่าน ในกำไรชีวิตที่ท่านให้มา ในเรื่องของ การดำรงอยู่ในชีวิตที่เราได้มาก็เพราะมีบิดามารดาท่านเป็นผู้ให้จึงจะต้องมีการทดแทนคุณรู้คุณ คุณอย่าลบหลู่คุณท่านหรือครูบาอาจารย์ที่แนะนำให้ความรู้ ให้ด้านการฝึกฝนในการฝึกกายวาจาใจและสติปัญญาในการฝึกมารยาทและให้ความรู้คู่กับ อาชีพประกอบสมาอาชีพของตนให้ มีการสร้างหลักฐานสารหลักแต่งแหล่งแต่งหลักชีวิตของตนได้ดีก็ต้องอาศัยบุคคลผู้นั้นถือว่าเป็นอาจารย์แนะนำชี้ทิศชี้ทางให้ ก็ไม่ควรที่จะลบหลู่คุณท่านหรือบุคคลทั่วไปที่เคยเกื้อกูลในการร่วมการงานต่างๆหรือกิจธุระอันใดอันหนึ่งก็ตาม เมื่อเรารู้จักถอนตนรู้จักคุณทดแทนคุณก็สามารถที่จะถอดถอนในเรื่องของ อ่าความที่เราถูกกิเลสครอบงำจิตก็สามารถคิดในการ ละลดเลิกในเรื่องของกิเลสนั้นๆออกไป ก็สามารถที่จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นในการที่เรารู้จักภาวะของกิเลสและรู้จักถอดถอนอารมณ์ของกิเลสโดยลักษณะของการใช้ชีวิตประจำวัน นำธรรมะมาประกอบให้เกิดประโยชน์ในการใช้ชีวิตให้ถูกต้อง ถอนจ้องผลคนด้อยซ้ำพลอยหมิ่น ในเรื่องของการที่เราไม่ชอบหน้าใครก็ตามแต่ก็ไม่ควรไปดูหมิ่น เหยียดหยามใครเพราะคนทุกคนนั้นก็มีศักดิ์ศรีของตัวเอง การที่เรา ชี้ปมด้อยของคนและก็ดูหมิ่น เหยียดหยาม ในลักษณะเช่นนั้นชื่อว่าเราเอากิเลสไปทับถมผู้อื่นโดยที่คนอื่นเขาอาจจะมีสติปัญญามากกว่าตน เราอย่าคิดว่าการมีฐานะดีกว่า จะเหนือกว่าผู้อื่น แต่ทางหลักธรรมนั้นก็คือคนที่ละกิเลสได้มากกว่าถือว่าเป็นคนที่สุดยอดของคน แต่ส่วนใหญ่แล้วทางสังคมก็จะนิยม ในเรื่องของ บริโภคนิยมเอามาวัดพื้นฐานสังคมซะมากกว่าการดูหมิ่นดูแคลนกัน แบ่งชั้นชนชั้นวรรณะในการไม่ให้เกียรติในความเป็นศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่มีความเท่าเทียมกัน คนเรานั้น เกิดมาก็เพราะมีกรรมเป็นกำเนิดเกิดมาเพราะอาศัยกรรมจึงมีความแตกต่างในลักษณะการเป็นอยู่ ในชีวิตของคนก็เป็นไปตามกรรมอาจจะเป็นอยู่หรือลักษณะการดำรงชีวิตอาจจะแตกต่างกันแต่ทุกคนก็มีศักดิ์ศรี ในความเป็นมนุษย์เหมือนกันก็ให้เกียรติกันและกันอย่าไปดูหมิ่นกัน เมื่อเรามีความรู้มากหรือมีความเข้าใจในหลักชีวิตเข้ามากเท่าไหร่ก็ควรที่จะ ให้เกียรติกับผู้อื่นมากเท่านั้นอีกอย่างก็คือเป็นการฝึกฝนพัฒนาตนด้วย เรารักตนเราอยากมีเกียรติให้ ให้ผู้อื่นให้เกียรติกับตนเราก็ต้องให้เกียรติกับผู้อื่นด้วย เราให้สิ่งใดกับผู้อื่นผู้อื่นก็จะให้กับสิ่งนั้นเรามาน้ำใจมีคนรักก็มากมายน้ำใจหลายคนรักก็มากมีเพราะฉะนั้นทุกคนมีศักดิ์ศรีของคน ทุกคนก็ไม่อยากให้ใครมาดูลบหลู่ดูหมิ่นศักดิ์ศรีของคนของตนทุกคนก็ต้องการกอบกู้ศักดิ์ศรีของตน อาจจะกอบกู้ในลักษณะละมุนละม่อมประนีประนอมหรืออาจจะรุนแรงก็เป็น ลักษณะของแต่ละบุคคลที่จะกอบกู้ศักดิ์ศรีในการถูกดูหมิ่นดูแคลนนั้นเพราะฉะนั้น เราจะรักตนรักเกียรติศักดิ์ศรีของตนก็ต้องให้เกียรติกับผู้อื่นในเขาก็มี ศักดิ์ศรีรักเกียรติของตนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น การที่เราได้ถอดถอนจ้องผลคนได้ซ้ำพลอยหมิ่นจึงเป็นเรื่องที่จะต้องถอดถอนในชีวิตประจำวัน ในการที่เราไม่ชอบใครหรือชอบใครก็ตามไม่ต้องไปเปรียบเทียบก็ควรที่จะดูตน ให้รู้ผลมากกว่าไปจ้องดูคนอื่นแล้วทำให้ตนนั้น ไปทำความไม่ดีต่อผู้อื่นให้เกิดความเจ็บแค้นใจอย่างนี้ ถอนรักโกรธโฉดชั่วท่วนทั่วมีความโกรธนั้นมีกันทุกคนถ้ายังไม่ หลุดพ้นจากกิเลสจนเข้าสู่ระดับของอริยชนก็คือเป็นพระอนาคามี ทุกคนก็จะมีความโกรธ มีอารมณ์ที่ คิดร้าย จ้องจะทำร้ายพูดร้ายเหล่านี้หรืออารมณ์ที่ มีความเร่าร้อนในในภาวะจิตใจที่อยากจะ ทำลาย หรืออยากจะทำให้ผู้อื่นเกิดความเสียหายจากภาวะของอารมณ์ที่ถูกกระทบเข้ามาด้านใดด้านหนึ่งที่ เกิดความไม่พอใจใน ตาได้เห็นรูปหูฟังเสียงเหล่านี้เป็นต้น เมื่อ รู้ว่าเราโกรธ และความชั่วจะเกิดกับตนในการที่จะแสดงออกก็ควรตั้งสติให้ดีสติมาปัญญาเกิดถ้าสติเตลิดก็จะเกิดปัญหา การหยุดยับยั้งชั่งใจ เป็นการถอดถอนอารมณ์แล้วก็ใช้ลักษณะของพรหมวิหาร พรหมวิหารสี่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเมตตาคือความรักกรุณาความสงสารมุทิตาความปล่อยยินดีอุเบกขาความวางเฉย หลักพรหมวิหารสี่นี้ก็จะเข้ามาระงับยับยั้งชั่งใจให้จิตใจเรา เย็นลงและก็ คิดอย่างรอบคอบ โดยลักษณะของหลักเมตตาที่จะมีความรักความ ปรารถนาดีต่อผู้อื่นนั้นก็จะเข้ามาระงับความโกรธได้เพราะมอง ในลักษณะของบุคคลทั่วไปว่ามีการเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาเราไม่ต้องไปทำ ร้ายทำลายผู้อื่นให้เกิดความพิบัติเขาก็ต้องเป็นไปตามธรรมชาติที่เขาจะต้องแก่เจ็บตายทุกคนก็หนีแก่ไม่ได้หนีไข้ไม่พ้นทุกคนต้องตายทุกคนต้องไปตามกรรมไม่ต้องไปทำผู้อื่น ทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ มีกรุณาความสงสารก็เกื้อกูลว่าถ้าเราทำไปแล้วเขาจะเกิดความเสียหายผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเขาก็อาจจะ ได้ความได้รับความเดือดร้อนจากการที่เราใช้อารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์ความโกรธในการระบายความโกรธไปทำลายผู้อื่นให้เกิดเสียทรัพย์สินหรือถึงกับต้องเสียชีวิตเหล่านั้น มีความพลอยยินดีก็ยินดีกับผู้อื่นบ้างจิตใจเราจะได้สบายจิตใจเราจะได้ปลอดโปร่งและมองคนอื่นประสบความสำเร็จก็มองถึงความสำเร็จที่เขามีความสามารถ จนมีความสำเร็จ ก็เรียนรู้ความสำเร็จและความสามารถของเขามาประยุกต์ใช้กับชีวิตของตนก็ยินดีกับเขาบ้างสิ่งนี้ก็จะทำให้ใจเรานั้นก็คลายความโกรธและก็คลายความอิจฉาริษยาที่นำไปสู่ความโกรธความเครียดแค้น อุเบกขาความวางเฉยอุเบกขาแปลว่าการเพ่งดูมองดูด้วยปัญญา ในการเห็นถึงความแตกต่างของชีวิตของคนก็เหมือนเหมือนกับการดูหนังดูละครย้อนดูตน นะ ชีวิตคนก็เหมือนละครปวงนิกรเราท่านเกิดมาต่างไร่รำทำทีท่าตามลีลาไปตามบทละคร บางครั้งก็เศร้าบางคราวก็สุขบางทีก็ทุกข์หัวอกสะท้อนมีพบมีพรากมีจากมีจร พอจบละครชีวิตก็ลา ซึ่งเป็นไปตามธรรมดาของชีวิตย้อนดูละคร มองดูตัวเองก็สามารถที่จะเห็นถึงชีวิต ของแต่ละชีวิตและเข้าใจของชีวิตในการเป็นไปตามกฎแห่งกรรม เมื่อรู้ว่าทุกคนเป็นไปตามกฎแห่งกรรมไปตามกฎแห่งกรรมดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวแล้ว เพ่งมองดูด้วยลักษณะเช่นนี้ก็จะวางอารมณ์ความโกรธก็จะ หายไปเพราะการยับยั้งชั่งใจมีสติในการเรียนรู้และมองบุคคล อย่างความรักความสงสารความพลอยยินดีและ การเพ่งมองดูอย่างวางเฉยถูกต้องในหลักพรหมวิหารสี่ก็คือเรื่องของ ผู้อยู่ ด้วยธรรมอันประเสริฐสี่ประการนี้ก็จะระงับความโกรธเหล่านั้นได้ที่เกิดขึ้นในภาวะอารมณ์ในช่วงขณะหนึ่ง ชื่อว่าเป็นการถอดถอนในส่วนของอารมณ์ต่อมาก็คือถอนตระหนี่ทีเหนียวยักเขี้ยวสิ้นก็รู้จักแบ่งปันบ้างอย่าไป ตระหนี่ทีเหนียวจนไม่คิดเกื้อกูลกับใครเลยการมีน้ำใจการแบ่งปันสิ่งของ เป็นสิ่งที่จะต้องทำเราอยู่กับ หมู่สังคมสังคมเขามีอะไร เขามีกติกาประเพณีวัฒนธรรมอย่างไรเราก็ต้องมองเขามองเราก็เขาให้ช่วยเหลือเกื้อกูลในสังคมที่เป็นประโยชน์ในสังคมที่เราอยู่ในสังคมนั้น ก็ต้อง เฉลี่ยแบ่งปันบ้างอย่าไป คิดแต่เห็นแก่ตัว และไม่เห็นหัวผู้อื่นเราก็ต้อง เห็นหัวกับผู้อื่นอย่าไปเห็นแก่ตัวเห็นแก่ผู้อื่นบ้างก็เจือจุนแบ่งปันกันไป ก็เป็นการถอดถอนความตระหนี่ทีเหนียวของตนไม่ยักเขี้ยวเมื่อมีคนผู้ให้ความช่วยเหลือ ถอนใจคืนยื่นทนขจัดมลทินเวลาเกิดความ ระทมใจก็ต้อง ทนอยู่ก็อยู่ทน ในภาวะการเช่นนั้นก็ต้องมีการอดทนเพราะอดทนเป็นตบะเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ไม่มีความเมื่อมีความอดทนก็จะทำให้เป็นคนที่มี ความน่าเกรงขาม เพราะว่าเป็นหลัก ธรรมที่ทำให้งามหนึ่งขันติความอดทนสองโสรจะความสงบเสงี่ยม เป็นหลักที่ทำให้เกิดความงามงามนอกบอกความใสงามข้างในบอกความดี งามหน้าที่บอกความสามารถงามปฏิบัติบอกถึงการมีศีลธรรม คนจะมีศีลธรรมก็คือคนที่ประพฤติในความดีเป็นปกติก็จะต้องมีความงามนอกงามใน โดยเฉพาะงามกิริยาอาการมารยาทตั้งแต่การพูดจาการ อยู่และก็การดำรงชีวิตในกับผู้คน งามนอกบอกความใสงามข้างในบอกความดีงามหน้าที่บอกความสามารถก็จะนำสู่ผลของการปฏิบัติ ว่ากายอ่อนน้อมวจีอ่อนหวานใจอ่อนโยน จะมีคนให้เกิดความเคารพนับถือเพราะมีความสงบเสงี่ยมยิ่งเรามีความทนต่ออารมณ์ ทนต่อบุคคลที่ดูหมิ่นดูแคลนหรือด่าตนนินทาว่าร้ายเรื่องราวต่างๆสามารถที่จะทนได้ เหมือนกับพระพุทธเจ้าของเราที่พระองค์ได้ทนต่อการด่าของคนทั้งหลายที่ถูกนางพระนางมาคันธิยาได้จ้างมาด่าในขณะที่บิณฑบาต พระอานนท์ต้องทูลให้พระองค์เสด็จไปเมืองอื่นพระองค์ก็ตรัสต่อพระอานนท์ถ้าไปเมืองอื่นแล้วมีคนด่าเช่นนี้เธอจะทำอย่างไรก็ให้เสด็จไปเมืองอื่นอีกพระองค์จึงว่าต้องระงับอธิกรณ์คือเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องระงับสิ่งนั้นก็คือระงับตัวตนของตน เมื่อเราสามารถที่จะระงับใน เรื่องราวต่างๆให้ผ่านพ้นไปด้วยดีค่อยไป เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันว่าการที่เรามีความอดทนเพราะทุกคนนั้น เมื่อมีความอดทนถึงที่สุดเพราะสามารถคลี่คลายปัญหาต่างๆได้ เพราะความอดทนนั่นแหละคือการคลี่คลายปัญหาในเรื่องราวต่างๆจากหนักให้กลายเป็นเบาและคนก็จะเข้าใจเพราะเหตุการณ์เวลาผ่านไปทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงแปรผันไปเสมอ ถ้าเรา รีบตัดสินใจหรือมีความใจร้อนในการที่จะโต้ตอบก็อาจจะเกิดผลเสียหายแต่ถ้ามีความอดทนพิจารณาหาหลักฐานและพิสูจน์ความจริงสิ่งนั้นก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์ของคน เพราะว่าเรื่องบางเรื่องก็ต้องอาศัยเวลา ในการพิสูจน์ การเวลานะพิสูจน์คนระยะทางพิสูจน์มาการเวลาก็พิสูจน์คนเพราะฉะนั้น ถอนใจขืนยืนทนขจัดมลทินคือความเศร้าหมองแห่งใจได้เพราะมีความอดทนและความสงบเสงี่ยมอยู่ในใจจึงทำให้เกิดเป็นคนงาม ถอนทั้งสิ้นรินใจไม่ประมาทเอ่ยถอนทั้งสิ้นคือถอนกายออกนอกรั้วครอบหัวอยู่ถอนความรู้ขู่ขมชื่นชมตนถอนลบหลู่ผู้ให้กำไรตนถอนจ้องผลคนด้อยซ้ำพลอยหมิ่น ถอนรักโกรธโจดชั่วตนทั่วมีถอนตรณีทีเหนียวยักเขี้ยวสิ้นถอนใจขืนยืนทนขจัดมลทินถอนทั้งสิ้นรินใจไม่ประมาทเอ่ยตามพระพุทธภาษิตว่า อัปมาทระตาทารตาโหทะ สุจิตตมนุรักขถะ เธอทั้งหลายจงยินดีในความไม่ประมาทจงตามรักษาจิตของตนซึ่ง เรื่องนี้ก็ ทำให้เราพอเข้าใจว่าเมื่อตราบใดที่เราไม่ประมาทตราบนั้น เราก็จะเป็นผู้ที่ชื่อว่าเป็นผู้รักษาจิตของตนก็สามารถที่จะถอนตนออกจากลมก็คือกิเลสมีราคะโทสะโมหะเหมือนช้างกุญชรที่จมลงในเปลือกตนถอนตนขึ้นได้เพราะฉะนั้น อย่างนี้มันต้องถอนคือก็คือถอนอารมณ์ของตนออกแล้วก็ดำรงตนอย่าง รู้เท่าทันในภาวะการต่างๆก็จะทำให้อยู่ก็เชิดหน้ามรณาก็ไปสู่สวรรค์เพื่อเป็นพระอรหันต์ในอนาคตท้ายสุดก็ขอ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รับชมและรับฟังจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานขอให้เจริญด้วยอายุลุร้อยปีเจริญด้วย สีบุญทรงนำกรรมกำหนดเจริญด้วย ทรัพย์ทั่วทุกถิ่นกินไม่หมดเจริญด้วยยศหน้าที่ยิ่งทุกสิ่งล้ำ เจริญด้วยกำลังทางกายจิตไม่คิดละเจริญด้วยวรรณะคุณแซ่ซ่องผิวผ่องงามเจริญด้วยสุขทุกทิพาราตรียามเจริญด้วยธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาสืบไป ในที่ทุกสถานในการทั้งปวงด้วยกันทุกท่านขอเจริญในธรรม